สวัสดีครับ พบกับเรา iix_FranK Gaming ใน Horror เราสุดหลอนๆเกมแห่ง jump scare นะครับ วันนี้ วันนี้จะมาเล่นเกมชื่อว่า Wake Up หรือจะเป็นแปลเรียกว่า ตื่นได้แล้ว ไม่ต้องแปลก็ได้นะครับ คนๆก็รู้ ชื่อเกม Wake Up นะครับเนาะ เกม Wake Up นี้เป็นที่คนหนึ่งเนี่ย ที่อยู่ในเหตุการณ์กลางคืนว่ามีอะไรฝันร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะซึ่ง เรื่องราวนี้มันจะเป็นยังไง พี่ก็ยังไม่ได้ลองดูนะครับ เพราะว่าไปเพิ่งเจอเกมมานะครับ ก็เลยจะทำวันนี้ซะหน่อย อัดวันนี้ลืมขอโทษด้วย โอเคนะครับ เดี๋ยวพี่จะไม่ทำการเสียเวลาเริ่มกันเลย อือหือ มืดเนาะ มันมืดอะไฟฉายไม่มี <coughs> อันนี้ห้องนอน ห้องนอนเขาเนาะ ทำอะไรได้บ้าง มีไฟ มีไฟอะไรเงี้ย อืม โอเค เปิดประตู โอ้โห มืดมากเลย โคตรมืด โอเค มีไฟอันเนี้ยนะ ประตู ล็อก ก็ตัวอะไรไม่ได้เลยเหรอ เอาจริง ข้างล่างมีอะไรเอ่ย ถ้าหากพวกคนเนี่ยไม่กล้าลงไปมันมืดใช่ไหมล่ะ แต่นั่นแหละ คือ อะไรที่สิ่งที่น่ากลัวนั่นแหละ มีอะไรอะไรได้ของอะไรบ้างเนี่ย ไม่เห็นมีเลย เดี๋ยวดูรอบอื่น ห้องนี้ ห้องน้ำ <coughs> ห้องน้ำเนาะ ทำอะไรได้บ้างเนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลย อะไรอ่ะ ทำอะไรได้บ้างไหมเนี่ย งง กดชิปวิ่งไม่ได้ คือสรุปต้องเข้ากับนอนตัวเอง แล้วจะปิดยังไง โอเค ทำอะไรไม่ได้เลย แล้วจะให้ทำอะไร โอเคเปิดตู้เย็น ทำไมปิดไม่ได้อะ กดปิดดิ หยิบแก้ว ทำอะไรได้บ้างไหมเนี่ย กดคลิก เติมน้ำเหรออืม โอเค เติมน้ำ <coughs> ใส่ ใส่บอสได้ <laughs> เฮ้ย ออกกดคลิกขวาอ๋อโอเคโอเคเดี๋ยว จะมานะ เดี๋ยวปิดประตู กินน้ำใช่ไหม มันเปิดแชร์เนาะ อ้าว ดื่มน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวปิดปิดตู้เย็นก่อนประหยัดพลังงาน กินเสร็จแล้วก็ขึ้นห้อง ไม่มีอะไรแล้วนะ โอเคกลับห้องกลับห้องแล้วจะปิดยังไงเนี่ย เออ นอน โอเค หลับ ห้องน้ำ ใครเปิดน้ำไม่ทราบ ฮัลโหล ใครเปิดน้ำไม่ทราบอยู่ในห้องน้ำ สุดยอดมากเปิดน้ำมาก ฮัลโหล อืม เฮ้ย โอเคเอ๊ะรถ ตอนแรกมันมองไม่เห็นไม่ได้มอง อะไร รถใช่ไหม รถ เฮ้ย โอ้โหสุดยอดมากรถ ที่ไหนล่ะเนี่ย กดวิ่งไม่ได้อืม เอ เดี๋ยวเราไปดูของ เดินตรงไป อ้าว กุญแจยังไม่มีคีย์ คีย์ยังไม่มีเลย เดี๋ยวไปหาก่อน เสียงบรรยากาศแบบนี้ไม่โอเลยนะ พี่ไม่โอเลยนะ อันนั้นไม่ใช่ ตกใจหมด โอเค โอ้ อีกแล้ว jump scare ครั้งแรก โอ้ jump scare เอ่ม รู้สึกว่า ตอนเดินตรงไปใช่ไหมไปเอากุญแจแล้วเดินกลับมา ไม่กี่ก้าวโอ้โห jump scare ครั้งแรก โอเค ครั้งนี้ก็ jump scare ครั้งสองเอาเรื่องแล้วนะ ครั้งดาวน่าจะจำไม่ผิด อืม อะไร
何？
เออ อะไร ฮัลโหล โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ รู้สึกว่าจะเจอ jump scare ครั้งที่สองนะครับเนาะ ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วก็มีกันด้วยสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย